สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรหัสตัวเองกับเรือแนะนำนะฮะ ผมไม่ได้ก๊อปเข้ามานะอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะฮะที่ผมแนะนำอยากให้เล่นนะฮะ แต่ว่าผมคงลงเล่นไม่ได้นะฮะเนื่องจากคือแบบผมเล่นแล้ววิดีโอมันชอบหลุดนะครับผมก็เลยรีวิวดีกว่านะ เรือ tier 3ให้นั้นไม่ใช่ดิเรือ tier 1เรือ tier 1น่าจะรู้นะฮะเรือเริ่มแรกเลยเรือ tier 2ให้แนะนำอาจจะมีเสียงแทรกซ้อนฮะเรือ tier 2นะครับให้แนะนำนะครับเอาเรือรัสเซียนะ ถ้าใครที่รู้แล้วมีความรู้จะเก่งกว่านะครับก็ขอโทษอย่าด่าผมนะผมรู้จากความคิดส่วนตัวของผมนะ แต่ก็อย่าด่านะ ก็เรือนี่นะอยู่ มี missile 2ลูกนะ ซึ่งเครื่องบินก็เอาเป็นเครื่องบินลำใหญ่แบบนี้นะ แต่รัสเซียก็เอาอันนี้นะครับสำหรับเรือใส่เติมหรือเรือทองครับ ผมไม่ได้เติมนะครับผมคือผมเก็บเลยนะฮะคือแบบฟาร์มแล้วเก็บทองไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็เรือทองอีกลำหนึ่งนะฮะ แล้วก็เรืออินเดียนะฮะแล้วก็เรือนี้ของอังกฤษ ส่วนเรือบรรทุกเครื่องบินนั้นนำเป็นเรือซานตงนะฮะ เสือมันน้ำเป็นเรือ น้ำนะ US นะ อันนี้นะ แนะนำให้เป็นความเร็วแล้วก็คล่องแคล่วดีกว่านะฮะเพราะว่าไอเนี่ยมันอาวุธหนักมันแค่เพิ่ม missile 2อันเฉยๆส่วนเรือ tier 3ก็น่าเป็นเรือลำนี้นะ แล้วก็เรือลำนี้นะสำหรับผมที่ผมยังใช้อยู่ปัจจุบันนะฮะ เพราะว่ามี missile 3ลูกนะถ้าโดนไปเต็มๆแบบนี้ก็เจ็บหนักสำหรับผมนะ ส่วนเรือลำนี้ก็เป็นเรือแจกฟรีก็แนะนำอยู่นะฮะ ส่วนเรือลำนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะฮะเพราะว่าเรือลำนี้มันแย่ครับไม่สมควรซื้อมานะฮะ เสือเรือบรรทุกเครื่องบินก็อันนี้ผมเคยเล่นนะฮะรหัสเขานะ น่าเป็นเรือลำนี้มากกว่านะฮะ นี่ฮะเพิ่งจากมีโดรนด้วย แล้วก็นี่ฮะมีแค่นี้ ส่วนเรือดำน้ำก็แนะนำเป็นเรือลำนี้นะ อันนี้แนะนำจากรหัสเก่าผมนะ แล้วก็เรือลำนี้นะ ไม่ใช่ดินี่นะครับเรือลำนี้นะ ส่วนแนะนำให้เป็นเรือทองนะฮะถ้าจะได้เก็บทองเยอะแล้วก็ซื้อมายามาโตะได้นะสำหรับผมแล้วก็ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า ถ้าผมแคสไปมันจะหลุดนะฮะ ก็ลาก่อนนะบ๊ายบาย